ฝ่าวิกฤติ โควิด สิบเก้า Dr.Air เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ คืนอากาศบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย OXYGEN Booster พลังการเติมออกซิเจนจากธรรมชาติ พร้อมฟอกอากาศและกำจัดเชื้อโรคให้สะอาดกลับคืนสู่ที่พักอาศัยและสถานบริการต่างๆ พร้อมสร้างระบบห้องแรงดันบวก เพื่อรับมือกับมลพิษเชิงป้องกันด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศอังกฤษ และงานนี้ได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ อย่างคุณรัชพลผู้โอบอ้อม หรือคุณต๋องสิทธิ์ชอย นักกีฬาสนุกเกอร์อาชีพชื่อดัง พร้อมการันตีประสิทธิภาพการใช้งานจริงของ Dr.Air ที่ตอบโจทย์การดูแลสุขภาพ และคืนอากาศที่บริสุทธิ์ให้ร่างกายอีกด้วย
เนื่องจากในปัจจุบันนี้นะครับมลพิษทางอากาศได้ทวีความรุนแรง มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเราเป็นอย่างมากนะครับ และเป็นสาเหตุหนึ่งนะเราหายใจสูดเอาสารพิษเข้าไปนะครับ โดยตรงนะครับอาจจะมีผลทันทีหรืออาจจะมีผลในระยะยาวนะครับ ซึ่งเสี่ยงต่อการเป็น โรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น โรค เส้นเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดหอบหืดหรือความผิดปกติในการทำงานของปอดนะครับและสารพิษนี้ ยังเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้เกิดโรคมะเร็งทางปอดอีกด้วยนะครับจึงเป็นที่มาของ Dr.Air นะครับเครื่องฟอกอากาศและเครื่องเติมออกซิเจนของเรานะครับเพื่อปรับเปลี่ยนอากาศให้สะอาดใสบริสุทธิ์นะครับปราศจากเชื้อโรคนะ เราจึงนำผลิตภัณฑ์ของ Dr.Air เข้ามานะครับตรงนี้เพื่อเอ่อเป็นการสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนของเรานะครับให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ต้องยอมรับกันเลยว่าเทคโนโลยีของเรานะครับคือเป็นเทคโนโลยีของการ ป้องกันนะครับส่วนใหญ่เครื่องฟอกอากาศทั่วๆไปแม้แต่ของ Dr.Air เราเราก็มีนะครับจะเป็นในเชิงของการแก้ไขนะครับส่วนที่เราเห็นวันนี้นะครับที่เรานำเสนอวันนี้คือเครื่องเติมออกซิเจนจากธรรมชาตินะครับที่จะ ปกป้องพวกเราจากภาวะออกซิเจนที่ไม่เพียงพอในเวลาเราอยู่ในระบบของ ห้องปรับอากาศนะครับกลยุทธ์ของเราตัวนี้นะครับแน่นอนนะครับเราต้องสื่อให้ถึงประชาชนให้มากที่สุดทั้งโซเชียลทั้งมีเดียรวมถึงหน่วยงานภาครัฐและและเอกชนต่างๆให้ตระหนักถึงความ ภัยเงียบของออกซิเจนที่ไม่เพียงพอในระบบ ห้องปรับอากาศนะครับซึ่งเราจะมีทั้งระบบออนไลน์ออฟไลน์นะครับให้กับผลิตภัณฑ์ของเราก็ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงครับผม
Yeah, clean air is uh, very important in, uh, in, in many aspects of life. It's, it's a major cause of uh, very popular Western diseases, um, starting from lung cancer, lung disease in general. Um, over forty percent is contribute, contributed towards bad air quality, but also uh, diseases like um, stroke or heart attack. And it's in general very important to have a clean air environment um, for also children and old people. So for the children when they are developing, it's uh, very important to, um, to have an environment where you have clean air.
ก็ประทับใจที่รู้สึก happy มากที่ได้มีผลิตภัณฑ์นี้มาแต่เสียดายที่มาช้าไปนิดนึงเนาะถ้ามาสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วผมว่าคนเราคงจะมีแม้กระทั่งตัวผมอยู่ในโต๊ะสนุกก็มานานมีแต่ฝุ่นมีแต่อากาศที่ไม่บริสุทธิ์นะฮะซึ่งเรา หายใจเข้าออกทุกวันเนี่ยมันเนี้ยนี่คือตอบโจทย์นะฮะและทุกบ้านก็ควรจะมีในอนาคตหนึ่งนั้นก็ต้องบนบ้านผมบ้านพี่แสบก็มีแล้วและบ้านทุกๆท่านในที่นี้นะผมคิดว่า ออกซิเจนที่เรากำลังมันเป็นภัยเงียบอย่างที่คุณพี่สุริยาบอกภัยเงียบที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันเรา คุณอาจจะมีเงินคุณอาจจะไม่ได้ใช้เงินเพราะอะไรคุณอาจจะตายไหลตายไปเลยเพราะความที่อากาศออกซิเจนหมดเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้แล้วตอนนี้เราเริ่มอยู่ยากขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นเราเริ่มดูแลตั้งแต่ต้นเหตุก่อนจะไปถึงปลายเหตุนะเพราะฉะนั้นเรานี่คือคืนสำหรับผมนี่คือคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นการที่ตอบโจทย์ที่ดีที่สุดและทุกบ้านก็ควรจะมีเพราะฉะนั้นแต่เรื่องหน่อยถ้ามีตัวนี้เครื่องฟอกก็ต้องไม่ไม่ต้องใช้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นตอบโจทย์แล้วก็อายุการใช้งานก็ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมัน ในราคาที่คุ้มค่านะฮะแล้วก็พี่แสบได้ใช้แล้วรู้สึกเป็นไงครับ
ดีมากเลยครับ เพราะว่า สำคัญเลยคือ คนทั่วไปนะฮะประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยตระหนักแต่เรื่อง การฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือการ กรองฝุ่นกรองอะไร แต่นั่นมันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ การแก้ปัญหาปลายเหตุหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ห้องเราเราเรามีฝุ่นเข้ามาอยู่อยู่ในห้องอยู่แล้ว แล้วคุณเอาเครื่องฟอกอากาศไปตั้ง แต่มันเป็นการฟอกอากาศ ซึ่งถ้าเกิดมีมีมีคุณมีสมมตินะฮะว่ามีกล้องกล้องที่สามารถมองเห็นฝุ่นละอองในอากาศได้ คุณก็เห็นว่ามันไม่ได้สะอาดทั้งห้องอาจจะสะอาดแค่บางบริเวณ แต่ในมุมกลับกันถ้าคุณมีเครื่อง ผลักดันอากาศ ของ Dr.Air นะฮะ นั่น เป็นการตอบโจทย์ทั้งระบบ คือ ให้อากาศที่ดีเข้ามาและกรองอากาศ โดยไม่มีฝุ่นไม่มี เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆ เป็นการตอบโจทย์ว่าห้องคุณไม่ขาดออกซิเจน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ความสะอาดของห้อง
อ๋อไม่เลยค่ะก็คือกับตรงกันข้ามนะคะเพราะว่าสินค้าเราตอบโจทย์ของทุกท่านอยู่แล้วนะคะทำให้ว่ากับว่ากับขายดีมากขึ้นนะคะ
อืม อืมค่ะแล้วหลังจากนี้ไปค่ะในปีนี้ค่ะตั้งเป้ายอดขายอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงคะคิดว่าจะเพิ่มขึ้นหรือ
เอ่อปีหกสี่นี้เราตั้งเป้าไว้ว่าเพิ่มขึ้นเท่าตัวของปีหกสามนะคะ
เท่าตัวนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะประมาณ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมครับด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีจาก Dr.Air นะครับเราอยากให้ทุกท่านนะครับหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับจะได้อากาศที่ใสสะอาดบริสุทธิ์และได้ออกซิเจนนะภายในบ้านของท่านเหมือนกับยกธรรมชาติเข้าไปไว้ในกลางใจ บ้านของท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารที่พักอาศัยหรือว่าออฟฟิศสำนักงานหรือสถานบริการต่างๆนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเพราะว่าเครื่อง Dr.Air ของเรานะครับทั้งฆ่าเชื้อ ทั้ง เติมออกซิเจนนะครับในตัวเดียวกันครับ two in one เลยนะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับผลิตภัณฑ์ของเรา ถือว่ามีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ เราได้คัดสรรชิ้นส่วนต่างๆมาจากประเทศอังกฤษอเมริกาแล้วก็ของเยอรมนีนะครับ การบริการหลังการขาย ขอให้ทุกท่านผู้บริโภคมั่นใจได้เลยนะครับเราบริการตลอดอายุการใช้งานนะครับในส่วนตรงนี้ ตัวแทนในการจำหน่ายของเรามีทั้งหมดสี่ภาคด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือภาคกลางทางอีสานแล้วก็ ทางใต้นะครับผมหรือในทางเว็บไซต์หรือ Facebook ก็ได้ของ Dr.Air นะครับเราสามารถที่จะบริการท่านได้ตลอดครับผม